ครับก็สวัสดีทุกคนครับผม ก็คลิปนี้มา มาชมระบบท่อพ่นยานะครับ นี่ดูระบบของผมนะครับ ก็ เป็นปั๊มธรรมดานะครับ ปั๊มสามสูบราคาถูกๆ ตัวนี้ขนาดหกหุ่นนะครับ ก็ทางออกตรงนี้นะผมผมไม่ได้ใช้จากจากก๊อกตัวนี้นะ คือทางออกตัวนี้มันเป็นรูใหญ่เลย ก็หกหุ่นนี่ก็มาลดมาลดเข้า พี วี ซี สี่หุ่นความหนา สิบสามจุดห้า นะครับสาช้าง ก็นี่คือแยกไปสองฝั่งนะ ฝั่งโน้นก็คือห้าสิบเมตรประมาณห้าสิบเมตรได้นะและอีกฝั่งก็คือห้าสิบเมตร นี่ฮะ ต้องต้อง สิบสามจุดห้า เท่านั้นนะ แรงดันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ สี่สิบ บาร์ ก็คือยังไม่ไม่ลองสูงกว่านี้นะ กลัวท่อแตกแล้วลำบากอีก อันนี้อันนี้เป็นท่อน้ำนะอันนี้คือท่อพ่นยา ก็คือไปฝั่งนู้นห้าสิบเมตร แล้วก็ฝั่งนี้อีกห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูปลายสายนะ ก็เดี๋ยวจะเปิด เปิดปั๊มให้ดูนะแล้วก็ดูแรงดันนะครับ แล้วไปดูแรงดันปลายสายด้วยผมมีเกจให้ดู ประมาณสี่สิบบาร์นะครับ ท่อผมก็ฝังนะ ข้อดีคือเราไม่ต้องลากสายยาวๆนะครับก็คือไม่ต้องลากสาย เอาเอาเมนของท่อพ่นยาเนี่ย เป็นท่อนะท่อ บี วี ซี นะ วางไว้ตรงกลางเลย พอวางไว้ตรงกลางทีนี้เรา ทำจุดขึ้นตรงเนี้ย แล้วเวลาลากสายก็คือไปสองฝั่งอย่างเนี้ย เนี่ยก็คือ ตรงนี้นะครับ ก็คือมาจากฝั่งนู้นอ่ะ ก็คือเราแบ่งกลางก็เพื่อสายพ่นยาตัวเนี้ย ใช้สายเส้นห้าสิบเมตรนะครับ ก็ลากไปร่องนี้ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ แล้วก็ฝั่งนั้นก็ได้ไปทุกร่องนะครับ ถ้าเกิดร่องมันเยอะๆก็เนี่ยครับ ก็เราทำตรงเนี้ยหลายจุด เนี่ยมาดูแรงดันปลายสายนะ อันนี้อันนี้คือข้อดีของท่อใหญ่นะครับก็คือปลายทางมันก็ยังแรงอยู่นะ อย่าลืมนะ สี่หุ่น สิบสามจุดห้า แล้วก็ตราช้างนะครับ เอส ซี จี นะ ตรงนี้ผมทำให้มันถอดได้นะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู อันนี้ของผมด้ามถูกๆ ถ้าด้ามดีๆก็น่าจะแรงนะครับ อันนี้ทุเรียนสี่ปีตัดยอดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องต่อด้ามนะอันนี้คือต่อด้ามเพื่อให้มันให้มัน ให้มันลองละอองยาไกลคนหน่อยอะ เนี่ยตอนเปิดมาดูแรงดันมันตกไหมนะครับ นี่ฮะ ก็คือตกนิดเดียวเอง เห็นไหม ฝั่งนู้นผมก็ห้าสิบเมตรนะครับท่อพ่นยาตัวเนี้ย เวลาเราลากสายมันจะไม่ยาวนะครับถ้าเกิดผมลากจากปั๊มมานี่นะ มันต้องติดร้อยกว่าเมตรแน่นอน เพราะว่าเวลาเราวนไปร่องนู้นนะครับ มันต้องเผื่อระยะตรงนี้ไปแล้ว ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมว่ามันมันไม่เกะกะด้วยนะ ก็คือแรงดันมันจะตกนะครับถ้าลากหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปพวกเนี้ย นอกจากว่าสายตรงนี้ สายนี้เป็นสิบมิลนะอันนั้นได้ อันนี้ แปดจุดห้า มิล ต้องสายรูโตๆอันนั้นแต่ก็ ราคาแพงหนักหน่อย ผมใช้ ถูกๆครับ อ่ะเดี๋ยวปิดไปดู อันนี้ปิดปลายสายได้นะ เนี่ย จะปิดตรงนี้ก็ได้ ปิดปลายสายน้ำก็วนกลับลงถังครับ เนี่ยปิดแล้วก็น้ำ เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องท่อครับ ไปไปดูที่ปั๊มต่อ แล้วเดี๋ยวจะมีคนถามอีก แล้วยาที่ค้างในท่อทำไง ก็ผมจะเอาไป ด้ามพ่นยานะครับ ก็มาจุ่มลงในในในถังเลยนะ ก็เท่ากับเรายาที่ ค้างในท่อนะก็มา ผสมกับยาใหม่ อีกรอบหนึ่งครับก่อนก่อนใช้นะ เนี่ยตอนนี้ปิดปลายสายอยู่นะครับ อันนี้น้ำที่วนกลับ ส่วนอันนี้อีก อีกเส้นหนึ่ง ก็คือผมไม่ต้อง ย้ายสายไปมาก็คือวางเป็นจุดไปเลย อันนี้ประสิทธิภาพก็อยู่ที่ด้ามด้วยนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดตอนเราผสมยา เราก็เอายาเก่าในในในสายเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย เราก็มาเปิดวนในนี้เลย ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ประมาณนี้ครับ แต่แรงดันผมไม่แน่ใจว่าถ้าไปหกสิบบาร์มันจะท่อรับแรงดันไหวไหมนะ เดี๋ยวปิดก่อน อีกฝั่งผมจะวางฝั่งนี้มานะ ง่ายๆก็คือเดินเมนไว้ตรงกลางครับ เพื่อ สายตรงเนี้ยเรา เราได้แบ่งครึ่งแล้วลากไป ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เพื่อไม่ให้มันยาวครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ จุดที่สองนะ ก็คือเมนเดียวกัน ปั๊มตัวเดียว นี่ แต่ฝั่งนี้ผมขึ้นสองจุดนะนู่นด้วย นี่ครับ อันนี้คือถอดได้ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะ อันนี้ผมฝังมาทางนี้ด้วย เผื่ออนาคตพ่นสองสายอย่างเนี้ย ก็คือ หนึ่งหัวนี้เราลากในร่องนี้ได้ แล้วก็วนกลับฝั่งเนี้ย ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครสะดวกแบบนี้ ก็เอาไปทำ ตามได้นะ มีอยู่คลิปหนึ่งผมไปเจอก็คือ เขาจะ ฝังท่อแล้วมีใส่ปูนด้วยนะ ปูนซีเมนต์นะ ก็น่าจะเพื่อความแข็งแรงนะฮะ ของผมก็คือใช้ไปก่อน ถ้าแตกก็คือน่าจะเป็นลากสายเหมือนเดิม นี่ฮะท่อ ส่วนยาที่ออกจากถังก็คือเรา ใช้ตัวกรองด้วยนะ กรองเกษตร อันนี้มอเตอร์ฮาร์ดคอนสามแรงนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูอีกคลิปนึงนะ ในการคำนวณรอบ อัตราทดผลปั๊มนะ ก็โอเคสำหรับคลิปการ ทำระบบท่อพ่นยานะครับ ขอบคุณการติดตามรับชม สวัสดีครับ